เมื่อสองวันก่อนอาตมาไปมาเล มีลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นเป็นเพื่อนของมิสเตอร์กูบูซัง ลูกศิษย์นี่แหละ แรกๆที่สุดตอนที่นำมาไปโรงงานมิสเตอร์กูเนี่ยเขายังเป็นลูกน้องอยู่ มันมีต้นไม้อาตมาจำได้ กานี่โอ้เยอะไปหมดโยม เป็นหลายร้อยทีเดียวกาดำเนี่ย มันจะอยู่จับต้นต้นดู จำไม่ผิดก็คือต้นยูคาลิปตัสเขาปลูกแนวรั้ว เขาปลูกแนวรั้ว มันร้องส่งเสียง อาตมาว่าโอ้อันนี้คนนอกศาสนาก็ไม่ต้องพูดว่าศาสนาไหนแล้วนะ เดี๋ยวมันกระทบกระเทือน คนนอกศาสนาไม่ได้สร้างบุญกุศลไม่ได้สร้างทานศีลภาวนา ตายไปไม่มีที่ไปโยมไปเกิดเป็นกา มาเลนี่เยอะมาก มาเลนี่เยอะมากเพราะว่า จิตวิญญาณเขา ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ ไม่รู้จะไปทางไหน ก็ไปเข้าสัตว์ โยมนึกถึงปีที่ อเมริกาเกิดก่อนเกิด ที่เกิดโควิดใหม่ๆอ่ะ ที่ตอนในอเมริกาที่รัฐเท็กซัส ปรากฏว่าพอเกิดโควิดคนตายเยอะ พอเกิดคนตายเยอะ พวกสภาพวิญญาณไปไหนไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัวตาย กลายเป็นฝูงกาเลยไปเข้าท้องกาไปอยู่ในไปสิงกาไปอยู่กับฝูงกา ลงมาที่ร้านมินิมาร์ท ที่รัฐเท็กซัสเขาถ่ายรูปมาเนี่ยตอนนั้นตอนที่เกิดโควิดใหม่ๆเป็นกาดำเป็นเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะจับบนหลังคาถนนโอ้ เยอะแยะไปหมด มาจับร้านมินิมาร์ทคือฝรั่งเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เขาไปเวลาไม่มีจะกินเขาก็ไปซื้อที่มาร์ท ไปซื้อซื้อซื้ออะไรที่มาร์ท เพราะนั่นน่ะเมื่อจิตวิญญาณตายตายฉับพลันตายไปโควิดไม่รู้ไปไหน วิญญาณก็ไปไม่ได้ไปเป็นกาหมดดำเป็นฝูงเขาถ่ายคลิปมาคลิปท่านลองไปเสิร์ชดูเถอะมันจะมีอยู่แต่มาก็เห็น นี่แหละ กรรมคนเราเนี่ย และย้อนกลับมาเมื่อไปที่มาเมื่อวันศุกร์เนี่ย อาตมาไปโรงงานของลูกศิษย์มิสเตอร์กู หลังจากที่เขาสวดมนต์บอกสวดมนต์แล้วกวดแผ่เมตตาไปเนี่ย เหลือสักตัวสองตัวมาจับเหมือนกานกทั่วไปที่บินมาจับอย่างเงี้ย บินจับเนี่ยสองสามตัว ถามว่าเอ๊ะมันไปไหนหมดไม่รู้ ทีนี้มีโยมอยู่คนหนึ่งที่มาทำบุญกับบ้านมิสเตอร์คูเนี่ย เขาบอกว่าหลวงพ่อจะทำยังไงเขาก็ถ่าย เอาเอามือถือให้ดู กาเนี่ยบินว่อนมาจับหลังคามาจับต้นไม้บ้านอื่นก็ไม่ไปมาเฉพาะบ้านเขานั่นแหละ อาตมาก็เลยบอกให้สวดอิติสิโกโตเหมือนมิสเตอร์คู ให้แผ่เมตตาไปให้เขา ให้แผ่เมตตาไปให้เขาให้เขาได้ไปผุดไปเกิด ไม่ให้เขาได้มาวนเวียนอยู่ในภพภูมิที่ เป็นอย่างเงี้ยคือเขายังทุกข์ยากลำบากคือไม่มีที่ไปอะโยม ไม่รู้จะกินไม่รู้จะทำยังไงไปไหนไม่เป็นเพราะไม่เคยเตรียมใจไง นี่แหละที่ไม่เคยเตรียมใจไว้เนี่ยมันเลยทุกข์ยากเนี่ย พุทธศาสนาจึงสอนให้ทานไง เรายกบุญเนี่ยอ่ะอาตมาจะเปรียบเทียบระหว่างคนไม่เคยให้เลยเนี่ย คนไม่เคยให้เลยแล้วมันจะเอาอะไรมานึก ใช่ไหมโยมลองคิดดูนะ ไม่เคยอะไรให้ใครเนี่ย ไม่เคยแจกทานไม่เคยให้บุญอะไรผ้าผืนหนึ่งก็ไม่เคยให้ ข้าวสักทัพพีหนึ่งก็ไม่เคยทำบุญ แล้วโยมลองคิดดูแล้วคนเหล่านี้คิดจะได้ คิดจะได้อยากได้เงินทองอยากได้ทรัพย์อยากได้โน่นเข้ามาเกาะเก็บไว้เยอะๆแล้วตายไปแล้วได้ไหม ไม่ได้อะไรไปสักอย่าง นี่ไงไม่เตรียมตัว เตรียมตัวในที่นี้คือเตรียมใจนะไม่ใช่เตรียมตัวนี้นะตัวนี้นะมันเตรียมตายเนี่ยเนี่ย เนี่ย ขันเนี่ยมีดินกับน้ำสองอันเนี่ย ดินกับน้ำอยู่อยู่เนี่ยโยมว่าเป็นอะไรมันไม่ใช่เพชรนะ มันไม่ใช่ทองคำนะเนี่ยโยม เออไม่ใช่เพชรไม่ใช่ทองคำนะดินกับน้ำมันเน่านะเนี่ย เน่านะเน่านะ สกปรกด้วยสกปรกด้วย นี่แหละ เราต้องรักษาจิต ต้องตามรักษาจิต การรักษาจิตเนี่ยคือสละออกพุทธเจ้าท่านท่านรู้แล้วท่านบอกว่าเมื่อมนุษย์มันคนฉลาดอย่างญาติโยมพวกเราพุทธบริษัท จึงให้ทานไง สละออกสละออกสละออก และผลของบุญกุศลที่เราสละออกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจอะ มาทำบุญร้อยครั้ง อาตมาว่า ปิติอิ่มใจ ถ้าท่านนึกไปเทียบนะโยมอาตมาว่า โยมไม่อิ่มใจถ้ามาทำบุญวัดสัมปยางไม่ใช่ว่าอวด ไม่ใช่ว่าอ้างนะบางคนน้ำตาไหลปิติ อย่างเมื่อเช้าเนี่ย ต้องกลับก่อนต้อง อันนี้ก็เลยคน อะไรตราด กับ กรุงเทพขอกลับก่อนเวลามีจองเครื่องบินไว้ น้ำตาไหลภาพ ปิติ โยมคิดดิ มาวัดสันปะยาง อาตมาไม่ใช่ต้องการอะไรจากโยม พูดกันตรงๆเลยอาตมาไม่ใช่พระอยากจะได้อะไรจากใคร มีทุกวันนี้มีแต่ให้ ทุกวันนี้มีแต่ให้ธรรมะ ให้โยมมีปัญญา ให้โยมมีปัญญา สิ่งที่โยมมาถวายเนี่ย อาตมาถวายต่อไปหมด แจกทานไปเมื่อวานนี้วันก่อนนี่ก็ขนขึ้นแม่เสลียงเอาไปเยอะแยะ แจกพระแจกโยมไม่รู้แจกไปเถอะ สิ่งที่เรา ให้เนี่ยมันให้ต่างกันใช่ไหม อาตมาเนี่ยเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราสละออก ไม่ใช่ยึดใช่ไหม โยมลงนี่โยมลงเนี่ย เวลาลูกมือกำปั้นเนี่ย บางคนตายแล้วมันยัง เนี่ยสมมติมันได้แหวนของมันสักวงหนึ่งนะมันเสียบตรงนี้นะเนี่ยมันจะมันยึดมันนะมันจะอย่างเงี้ยรัดไว้แน่นเลย ไอ้ลูกหลานจะมาเอาต้องแงะมือมันออกอะแงะมือศพเลือดดึงออกนะ เนี่ยเห็นไหม ไอ้ระหว่างมือที่ไม่มีอะไรเนี่ย แต่ได้สร้างบุญทานศีลภาวนาไว้ มันอิ่มใจโยม อิ่มใจก็สิ่งใดหมด ยิ่งเราให้เหมือนเมื่อกี้มันเรามาปล่อยปลาเมื่อกี้ปล่อยวัวเมื่อกี้ มันจะตายแล้ว ถูกเขาฆ่าไม่ใช่ตัวมันตายคนเดียวนะวัวนะสามตัวนั่นน่ะ ลูกมันก็ตายด้วย เห็นไหม เราได้ช่วยชีวิตอ่ะไม่ใช่สามนั่นน่ะหกนั่นน่ะ เห็นไหม ช่วยไปตั้งหกชีวิตเห็นไหม แล้วให้ชีวิตอย่างเงี้ยโยมว่ามันเป็นสุขไหม ปิติเกิดขึ้นอิ่มใจโอ้เราได้ไปทำบุญให้ชีวิตปล่อยปลาเป็นฝูงๆไม่ต้องมากินมัน บางคนถามหลวงพ่อปล่อยปลาแล้วปล่อยปลาดุกแล้วกินปลาดุกไม่ได้ ไม่เกี่ยวกัน ให้พิจารณาอย่างพระถ้าเวลาจะกินนะ เขาทำอาหารในตู้เราไม่ต้องไปนี่เขาทำเสร็จแล้ว เรา อาหารเนี่ยยถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตะเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่สักว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ก็ดินกับน้ำนี่ไง ดินกับน้ำปลามันไม่ใช่ว่าดิ้น กระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยเราไปตักเอาเนี่ยเอาเอาปลาตัวนี้มาอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่ในตู้แล้วไปสั่งฆ่านั่นบาป อันนี้มันกินไปแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ธาตุอ่ะ อ่าเราต้องพิจารณาแบบพระว่ากินแบบพระก็คืออย่างที่ว่านะพระนั่งฉัน ยถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวนังสิ่งเหล่านี้สักว่าเป็นธาตุตามธรรมชาตินั้น นิสโตไม่ใช่สัตว์ นิชิโวไม่ใช่ของมีชีวิตสุญโยเป็นของว่างเปล่า นี่ไม่เป็นอย่างนี้ พอเราพิจารณาอย่างนี้เราสบาย โยมปฏิบัติอย่างพระ กินตามพระพุทธเจ้าไม่ให้เลือก เนื้อที่ไม่กินเนื้อมนุษย์เนื้อหมีเนื้อเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองเนื้องูเนื้อหมา เนื้อคน เนื้อ ช้าง ผู้เจ้าไม่ให้กินสัตว์เหล่านี้มันได้กินกินมันแรงถ้าเวลาเนี่ยเพื่อนเราไปในป่าที่ไหนเนี่ยมันจะเนื้อหมาเนี่ยมันกินมันเห่า เนี่ยหมาเนี่ยมันกินมันเห่ากินมันออก เพราะนั้นพระเจ้าไม่ให้กิน ก็บริโภคได้เท่าที่เราบริโภคเห็นไหม แล้วคนบางบทเนี่ย เขาไม่กินเลยอย่างที่พูดเมื่อกี้เขาไม่มีเนื้อ เขากินแต่มังสวิรัติอายุเขาก็ยืน คนกินอายุคนกินมังสวิรัติอายุยืนโน่น ไปดูทาง อัฟกานิสถานคนอยู่ในป่าในเขา คนอยู่ทางรัสเซีย กินแต่ผลไม้ กินแต่พืชแต่ผักอายุร้อยยี่สิบอย่างต่ำ ร้อยห้าสิบถึงตายอย่างเงี้ย คนที่ได้สืบมาอย่างเนี้ยมันมีอยู่ในโลก แต่ทีนี้พุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้แล้วว่า เอาธรรมะนี่มาสอนอะไรมาชี้อะไรก็อย่างที่พูดเนี่ย ธรรมะต้องชี้ให้โยมเข้าใจ อย่างที่อาตมาพูดเนี่ยอาตมาก็พูดให้โยมเข้าใจ นี่เรียกว่าธรรมะ ทำไมทำไมชื่อว่าธรรมะเพราะว่าธรรมะมันเป็นกลางกลาง ไม่ดี ไม่ชั่ว แต่สิ่งที่โยมเอาไปฟังนี่โยมเปรียบเทียบ บาปมันก็เกิดที่ใจโยม บุญมันก็เกิดที่ใจโยมใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะโยมเป็นคนฉลาดแล้วโยมจะทำบาปหรือ จะไปฆ่าเขาลักเขาประพฤติผิดในกามแย่งชิงลูกเมียเขาไปกล่าวเท็จไปดื่มกินสุราไม่ไรนี่มันทำไม่ได้แล้ว ใจคนมีบุญทำไม่ได้ นอกจากคนบาปเท่านั้นแหละที่ทำ คนบุญนี่เขาก็จะทางสร้างทานไปเรื่อยๆเพราะเรารู้แล้วว่าเราเอาไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะนั้นคนที่ทำอย่างนี้ตลอดในชีวิตอ่ะ เกิดมาเขาถึงรวยเนี่ย ไอ้เดี๋ยวนี้คนเนี่ยเขาไม่เชื่อศาสนาเขาไม่เอาศาสนาเขาไม่เชื่อ ก็อันนั้นก็สุดแท้แต่เขาเพราะเขาไม่รู้จักวงจรกิเลสกรรมวิบากและคำสอนของพระพุทธเจ้า กิเลสกรรมวิบากคำสอนของพระพุทธเจ้าตถาโพธิสัตถา คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักกิเลสเนี่ย โลภโกรธหลงทำให้เกิดบาป ทำให้เกิดกรรมการกระทำไปแย่งเขาลักเขาจี้เขาโป้นเขาเหมือนคอลเซ็นเตอร์ อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ถูกจับเดี๋ยวก็ถูกโน่นถูกนี่และผลกรรมที่ทำกับเขาเนี่ยก็จะถูกเขาหลอกเขาลวงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตัวเองไปหลอกเขามาก่อน เอาเถอะหน้ากรรมไม่หายไปหรอก เพราะนั้นน่ะสัตว์โลกเนี่ยจึงเป็นไปตามกรรมและตกนรกเนี่ยโยมไม่ใช่ขนมไม่ใช่เอามาหลอกกันนะ ก็อย่างที่ภพภูมิที่ว่ามาเนี่ย ภพภูมิบางบทเขาเป็นคนมีศีลมีธรรม เราได้เห็นในยุคนี้โอ้ คนที่ไม่มีศีลมีธรรมทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะโยม คนที่มีบุญมีกุศลจะอยู่ได้ เอาท้าได้เลย โยมไปสังเกตดูโดยเฉพาะเมืองไทยเราตอนเนี้ย <coughs> โยมรู้ไหม เขาไปโหวตกันนะ โหวตกันว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาเนี่ย <coughs> เขาจะหนีไปประเทศไหนไปอยู่ประเทศไหน ชาวโหวตในเน็ตบอกว่า จะหนีมาอยู่ประเทศไทย เห็นไหมแล้วมีเท่าไหร่สองร้อยล้าน ธัมโมสังโฆ อีกหน่อยได้โยมมันจะแออัดยัดเยียดกันอยู่นี่นะมันหนีมานะเขารู้ว่าเมืองไทยมันสบายเนี่ยมันปลอดภัยนี่อาหารก็ถูกที่ก็อยู่สบายเห็นไหม ตอนนี้เปรียบเทียบได้ว่าทำไม พุทธศาสนา ถึงทำให้ บ้านเมืองร่มเย็น ก็เพราะนี่ไง เรายังมีให้ทานนี่ไง ฝรั่งมาวัด โยมอยู่ฝรั่งเศส โยมเขาจะรู้ดี ไปวัดไทยเนี่ยโห คนไทยเราไปทำบุญ ทำบุญกันตลอด ฝรั่ง พวกนี้เขาก็ไปร่วมกันสามีฝรั่งภรรยาฝรั่ง เขาไปร่วมทำบุญกัน เขามีความสุขเขาไม่เคยเห็น เขาไม่เห็นสังคมของคนพุทธทำบุญนะ โอ้เยอะนะเยอะนะโยมโอ้ไม่ใช่นะ แกง แกงเมืองไทยมีอะไรอาหารเมืองไทยมีอะไร ยุโรปมีเหมือนกันหมดอ่ะ คิดเอากันแล้วกัน ผักชียังมีขายเลยโยม เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> สังคมของชาวพุทธเนี่ยมีให้ใช่ไหม มาวัดเนี่ย ข้าวโยมเอามาให้อาตมาจะมาฉันแค่นี้ ถุงหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งครึ่งเดียวอาตมาฉันข้าวถุงอ่าถุงข้าวขนาดเนี้ยเนี่ยขนาดเนี้ย แล้วมากินครึ่งหนึ่ง แค่เนี้ย ทุกวัน แต่เหลือเนี่ย โยมนี่เลี้ยงหมด มาทุกคนโยมก็เอามาคนนั้นก็มามาอย่างโตเมื่อกี้ โยมที่ที่วัดก็ทำเป็นเจ้าภาพอาหาร แจกหมดเห็นไหมให้ แล้วสบายใจไหม คนมาวัดสังคมพุทธเป็นคนให้ ฝรั่งมาเห็นงงเลย สังคมฝรั่งเขาไม่มีอย่างนี้ เขาต้องเป็นระบบฝรั่งอะไรต้องจ่ายจ่ายของใครของมันหรือไม่ก็รวมกันจ่าย เขาไม่มีฟรีหรอกของฟรีไม่มีในโลก แต่เมืองไทยเนี่ยรับรองไปที่ไหนฟรีมีในโลกมาเมืองไทยเมืองเดียว เพราะฉะนั้นสังคมแห่งการให้ชาวพุทธเรานี่แหละเป็นคนให้ แล้วเขาแล้วบ้านเมืองถึงสงบไหม คนถึงอยากจะมาอยู่เมืองไทยเพราะเขารู้แล้วนี่ ว่า ไม่ตายแน่นอนอ่ะมาอยู่เมืองไทยยังไม่มีกินก็เข้าวัด ก็อย่างโยมมาวัดเรานี่เห็นไหม อะไรก็ได้ ญาติโยมมาเผื่อเหลือจืดจานหมด ทุกคนนั่งในนี่ได้กินหมด ไม่มากก็น้อยคำสองคำว่าไป ทุกคนเนี่ยมีจิตที่ให้ แล้วพวกเนี้ยลองถามว่า น้ำใจคนเนี่ย โยมเอาเงินซื้อได้ไหม น้ำใจคนเนี่ยขอให้เขารักเราอย่างเงี้ยเอาเงินซื้อได้ไหม มันอยู่ไม่นานหรอกถึงซื้อได้ก็อยู่ไม่นานซื้อกันมันไม่เหมือนความให้ด้วยจิตด้วยใจเนี่ยคนที่มันผูกพันกันด้วยจิตด้วยใจเนี่ย อ่ะอย่างเรารักพระพุทธศาสนา เราเชื่อในบุญในบาป เราเชื่อในผลของกรรม เราเชื่อในการกระทำของกรรมและวิบากของกรรม เราเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเตรียมตัวไว้โลกหน้า ใครไม่เตรียมไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร พระเจ้าไม่ได้ว่าเลยเรื่องทานเนี่ยบางคนบอกไม่ต้องทานละทานทำไปทำไมก็ยังบางคนเกิดมาไม่มีอะไรสักอย่าง มีปัญญาแต่ไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวเพราะอะไรก็ไม่เคยให้ไง มีปัญญาบอกเฮ้ยทำไปทำไมทำทานเขาทำกันเยอะแยะเราเราไม่ เราไม่เห็นไม่มีประโยชน์ของเทียนพรรษานี่เอามากองอยู่วัดเยอะแยะไปหมด เขาก็พูดของเขาแต่คนเขามีศรัทธาเขาก็ทำของเขาไป อ่ามันอยู่ที่ศรัทธาใช่ไหมโยม เพราะนั้นคนที่ไม่ให้ก็คือคนไม่มี คนที่ให้ก็คือคนมี มีอะไรมีบุญไง มีจิตใจที่สบายมีจิตใจที่ดีงาม นี่ไงการให้ เหมือนศีล คนที่ปฏิบัติในตัวเองได้เนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ไปแย่งลูกแย่งเมียใครไม่กินดื่มสุราเมรัยไม่โกหกไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ แล้วมันดีกับใครล่ะโยมว่ารักษาศีลเนี่ย มันก็ดีกับตัวเราเด็กเออ ก็ยังแค่เข้าพรรษามาเนี่ย โยมบางคนอ่ะหลวงพ่อ อะไร พรรษานี้ผมจะขอเลิกเหล้าครับเออดีดีดี เลิกสามเดือนเอาให้มันเก้าเดือนไม่ดีหรือ เก้าเดือนมันออกนอกพรรษานะในพรรษามันสามเดือน น้อยไปเอาออกพรรษาดีกว่า ว่าขอสามเดือนนี่เอาละหลวงพ่อ บางคนเอาสามเดือนช่างมันมันอธิษฐานสามเดือนก็ยังดีกว่า เออถ้าจะให้ดีเอาทั้งปีเลยสิบสองเดือนเลยอืมเลิกไปเลย ก็ไม่เห็นมันมีอะไรโยม กินใส่เข้าไป กินไปแล้วก็พูดไปเรื่อยทำไปเรื่อย เพ้อเจ้อไปเรื่อย ไม่เห็นมีประโยชน์และสุขภาพก็แย่ เสียทรัพย์ ไม่มียางอายนอนไปเรื่อย เนี่ย เมื่อเราเนี่ยพัฒนาจิตเนี่ย มันเห็นตัวเองไงโยม มันเห็นตัวเองเนี่ยพัฒนาจิตที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนนะทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนมันเห็นพฤติกรรมจิตตัวเองไง ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดถ้าเราเห็นพฤติกรรมจิตโอ้จิตเรานี่มันทำไมแย่อย่างนี้ด่าพ่ออย่างเงี้ยด่าแม่อย่างนี้กินเหล้ามาแล้วมาด่าพ่อด่าแม่ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ยกให้ขายกินหมดอย่างเงี้ยมันเรามาทำไมแย่อย่างนี้นะเนี่ยมันมันตำหนิตัวเอง อ่า เพราะว่ามันไม่ได้ฟังธรรมไงโยมไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจะพิจารณาว่าจะทำยังไงแต่ถ้าเราทำได้เนี่ยโยม เราทำได้เนี่ยมันได้แก่ใจเราเองเนี่ย ใจเราเนี่ยมันจะมีความสุขใจเรามันจะประเสริฐ ใจเรามันมันอิ่มคนเดียวมัน ไม่ต้องไม่มีใครช่วยเราเลยเราทำของเราเองเห็นไหมยิ่งเราภาวนาอีก สุดยอดเลยโยม ใจสงบโยมต้องการไหม ว่าไม่ต้องการอ่ะโยมว่าอย่างนี้เอาอย่างนี้กันแล้วกัน โยมนั่งคิดนะนั่งคิดนะคิดไปด้วยก็ได้ โยมอยู่สงบสงบเนี่ยถ้ามีใครมารบกวนเนี่ย สมมติบ้านก็ดีคนก็ดี เอะอะมะเทิงตามถนนบ้อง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 โยมก็โอ้รำคาญจริงเนี่ยเห็นไหม หรือเสียงข้างบ้านมารบกวนบ้อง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 โอ้รบกวนไม่สงบเห็นไหม จิตนี่มันต้องการความสงบนะ เนี่ยใจเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยต้องการความรู้ว่าสงบอ่ะ ไม่ต้องการวุ่นวายหรอกไม่อยากจะไปยุ่งไปกลัวเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ย กลัวเขาวุ่นวายอย่างเงี้ยนี่ไงจิตอ่ะจริงๆแล้วมันต้องการความสงบนี่แหละ ไอ้เงินทองเนี่ยเอาตอนแก่มานี่เอา อ่ะโยม อย่างโยมภาคินป่วย โยมภาคินตาก็ไม่เห็นใช่ไหมโยมภาคินใช่ไหม นาวิว เออนาบิวอ่าคุณนาบิว อยู่ๆก็ไม่เป็นแต่ก่อนแต่มาเป็นเอาตอนแก่เนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะ อยู่ๆอย่างคุณเกษม ที่อยู่กรุงเทพ อยู่ๆก็ไปซะ ตามันไปซะอย่างนั้นน่ะเนี่ย มันบอดของมันไปเรื่อยเห็นไหม คุณนาบิวก็เช่นกัน เอออยู่ๆมันก็เป็นเนี่ยพุทธเจ้าบอกไม่เที่ยง ของใครของมันโยม ของใครของมัน เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> พุทธเจ้าท่านถึงไม่ให้ความสำคัญกับกายนี้ให้เร่งสร้างปัญญา คุณนบิวโชคดีเอาตอนนี้ถือว่าโชคดีโชคดีที่อะไรโชคดีที่ไม่ต้องไปดูใครแล้ว <laughs> เมื่อไม่ดูใครแล้วดูยังไงดูใจตัวเองดีกว่า ฝากไว้นะคุณนบิวนะ ไปกลับไปฝรั่งเศสก็ไปดูใจตัวเอง เอาอยู่ยังไง ดูใจมันไม่เห็นหรอก ดูลม ให้คุณนบิวอยู่กับลมอยู่ให้ได้ พุทเข้า โธ ออกเพราะอันอื่นคุณนบิวไม่เห็นแล้ว คุณนบิวเอาอย่างเดียว พุทเข้าโธ ออก พุทโธ พุทโธนี่ไงอยู่กับตัวเอง และดูลมเนี่ย แล้วจะเกิดปัญญาว่าเออลมนี่มันก็ของเปล่า คุณวิเชียรอยู่ลาว อยู่สปปลาว มาเป็นประจำ แก่แล้ว ตอนเนี้ยอยู่กับลมหายใจ ลูกสาวลูกชายมาด้วย อยู่กับลมหายใจ เพราะว่า เราจะอยู่กับขันนี้คิดอย่างนี้นะ อีกไม่นานแล้ว เราจะอยู่กับร่างนี้เหมือนบ้านที่ชำรุดเต็มที่แล้ว อ่าเขามีทวารจักขุทวารพังไปแล้ว ของคุณนาบิว จักขุทวารพังไปแล้ว เหลือแต่โสตทวารหูได้ยินอยู่ประตูหูได้ยิน อ่าประตูจมูกได้กลิ่น ประตูลิ้นได้รสประตูกายสัมผัส ประตูใจรับรู้ยังเหลืออีกสี่ประตู ไอ้ประตูมันพังไปประตูเดียวช่างมัน ประตูประตูจักขุทวารพังช่างมันไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว ดูประตูภายใน ดูที่ใจเพราะว่าใจเป็นเป็นเป็นประตูใหญ่เลย ที่คุมทั้งหมดเนี่ยร่างกายเราเนี่ย ประตูใจนี่แหละคุมทั้งหมด ถ้าเรายึดขันเป็นทุกข์ ยึดร่างเนี่ยตาร่างเนี่ยมันใช้อะไรไม่ได้แล้วสำหรับ เพียงแค่ตอนนี้เลี้ยงอาหารมันไป ให้มันอยู่ได้เท่านั้นเอง เพราะนั้น รักษาจิตคุณนบิวรักษาจิตคุณวิเชียรรักษาจิต ญาติโยมทุกคนรักษาจิต ไม่ต้องไปรักษาที่อื่น รักษาที่จิตอย่าให้จิตไปคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วนะ กำหนดเอายังไงอยู่กับลมหายใจ คุณยายมาจากเมืองแพร่ ดูที่ลมหายใจ กำหนดลมหายใจ กลับไปบ้านไม่ต้องไปห่วงว่าอันนั้นของฉันอันนี้ของเราของคนน่ะไม่ต้องแก่แล้ว จบชีวิตเรามันแค่นี้เอง เอาลมหายใจอยู่กับลมหายใจของตัวเองให้ได้ อยู่กับชีวิตของเราจริงๆให้ได้เตรียมตัวที่ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป เราไม่มีให้รีบสร้าง